วันนี้ลากเจ็ตสกีมาเที่ยวที่สงขลานะครับ เมื่อคืนก็ นอนในรถที่หาดใหญ่นะครับ นอนในรถที่ หน้าบ้านพักพวกนะครับ วันนี้ก็ลากเจ็ตสกีไปที่สงขลา ไป กะว่าถ้ามีเวลาพอหรือไม่มีอุปสรรคอะไรก็จะขี่แถว สะพานเปรมลอดสะพานเปรมติณสูลานนท์แล้วก็จะไปขี่ไปเกาะหนูเกาะแมวนะครับไปแหลมสบิลานะครับเดี๋ยวเจอกันที่แหลม วันนี้ฝนตกครับที่สงขลาครับ คิดว่าเดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วเราก็จะเอาเจ็ตลงน้ำนะครับ ขี่เที่ยวเล่นในทะเลสงขลาแหลมสบิลานะครับ อันนี้บรรยากาศ ฝนตกครับแต่รถไม่ติด นะฝนตกเฉยๆนะ ฝนตกบ้านโน้น นะฝนตกบ้านน้อง น้ำนองถึงบ้านพี่ <laughs> ดูครับดูบรรยากาศของฝนครับ น้องฝนน้องฝน ถอยลงแล้วครับ ถอยลงแล้วครับ ช้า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  ถอยมาอีกครับถอยมาอีก ถอยมาอีก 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 ถอยมาอีกพอพอก่อนพอก่อน
เอาขึ้นไปเลย
ไป มาเหสีครับมาเหสีกับน้องสะใภ้วันนี้ครับ สไลด์ข้างนะครับสไลด์ข้างให้นั่งตากอากาศกันครับ ระวังกิ่ง ไม้สนพุกนะครับ ไม้สนแห้งนะครับระวังดีนะนั่งถ่ายแบบเพลิมนะครับเดี๋ยวพวก เราสองคนน้องชายก็จะไปเที่ยวกันก่อนนะครับส่วนมเหสีทั้งสองก็ จะอยู่ประจำจุดที่นี่นะครับ สบายใจนะครับนั่งดูนกดูไม้ดูวิวนะครับ ชีวิตสองแก่นะครับเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่วันนี้มีอีกสองแก่เข้ามาช่วยด้วย นะครับ ครับตั้งแต่เกิดมาได้แต่มาเที่ยวแหลมสิมิลาแล้วก็ไม่ได้เคยเข้ามาถึงใกล้เกาะหนูมากขนาดนี้นะครับ มาวันนี้ก็มาถึงแล้วครับอายุอาจจะมากหน่อยนะครับแต่ก็มาถึงเกาะหนูได้แตะ ผืนทรายนะครับเกาะหนูแล้วครับ น้ำสาดใส่เลนเปียกไปแล้วครับมองมาแล้ว เดี๋ยวเราจะวนรอบหนึ่งรอบนะครับ วนหนึ่งรอบแล้วกลับ แมวตัวผู้หรือแมวตัวเมีย แมวตัวผู้หรือแมวตัวเมีย ไม่รู้ว่าแมวตัวผู้หรือแมวตัวเมียนะครับ บรรยากาศด้านหลังก่อหนูนะครับรู้สึกว่าหนูท้ายจะเวงนะครับน่าจะโดนแมวตะครุบ นะครับน่าจะโดนแมวตะครุบ ขนหายไปเยอะนะครับส่วนด้านบนเนี่ยขนเริ่มงอกลงมาข้างล่างแล้วครับ ขนก็คือต้นไม้นะครับหรือเถาวัลย์นะครับ สวยครับสวย เราเด็กๆก็ดูมาแต่ทางด้านหน้าอย่างเดียวครับณวันนี้ผมอายุมากแล้วเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนพ้องน้องพี่มาดูหางหนูครับว่าหางหนูเป็นยังไงบ้างรู้สึกจะโดนแมวกัดนิดหน่อย นะครับก็เนื่องมาด้วย ภาวะน้ำทะเลขึ้นลงหรือคลื่นลมนะครับก็ทำการกัดกร่อนการซอกกร่อนนะครับของธรรมชาตินะครับ ด้านหลังของหนูนะครับ ก็เหมือนดูเหมือนเสมือนว่าโดนรอยเล็บแมวตะกบเข้าด้านหลังนะครับ ตอนนี้ตัวจี๊ดของเรามาแล้วครับ ตัวจี๊ดครับตัวจี๊ดตัวบ้าพลังครับ เราเจอนางเงือกครับ เราเจอนางเงือกแล้วก็เจอ สุดสาครนะครับ มีสุดสาครอยู่บนชายฝั่งด้วยตัวสีขาวๆเป็นไงครับป๋าเล็ก มีสุดสาครมีนางเงือกมีม้ามีอะไรครบหมดเลย นั่นไหนพระอภัยมณีอ่ะ น่าอยู่ทางโน้นเดี๋ยวเราไปดูพระอภัยมณีกันนะครับเราเจอนางเงือกแล้วตอนนี้นะครับแต่เรายังไม่เจอนางยักษ์เลยนะครับคนที่ขโมยปี่พระอภัยมณีนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาปี่กันครับ ไปกันต่อครับ ก็ประมาณบริเวณสนามกีฬาติลสูลานนท์นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังมาครับนักท่องเที่ยวกำลังเก็บข้าวเก็บของหนีฝนกันครับ ฝนมาแล้วครับ น่าจะเปียกทั้งน้ำจืดและทั้งน้ำเค็มครับ แล้วตัวจี๊ดมาแล้วครับ <laughs> ตัวจี๊ดตัวจี๊ดครับ <laughs> ขวัญใจเรือแต่งครับ <laughs> มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่เราตอนเด็กๆแล้วก็ดูกันบ่อยๆนะครับ ตัวจี๊ดมาอีกแล้วครับ ตัวจี๊ดมาอีกแล้วครับ นี่เราก็อยู่บริเวณหลังของนางเงือกนะครับ เราพยายามตามหานางยักษ์กับพระอภัยมณีแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับฝนมาซะก่อนนะครับ เห็นแต่ม้าของสินสมุทรนะครับเดินอยู่บนชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับไปสะพานติลสูลานนท์นะครับ บรรยากาศแพขนานยนต์นะครับ รับใช้ประชาชนมาหลายร้อยปีหลายสิบปีนะครับหลายสิบปีนะครับหลายสิบปี เรือหลวงประจวบนะครับ552ประจวบคีรีขันธ์ รอมาก ครับ ฝนตกหนักมากครับพี่น้อง สะพานติณสูลานนท์ครับ ถึงแล้วครับสะพานติณสูลานนท์ครับ ขี่รถกลับนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะครับต้องผ่านทางนี้นะครับถ้าวิ่งเส้นล่างนะครับผ่านเส้นก่อยอนะครับ เคยคิดว่าขี่รถผ่านแล้วจะจอดถ่ายรูปแต่ก็ไม่ได้จอดสักทีครับวันนี้ไม่ได้ขี่รถแต่ขี่เจ็ตครับได้ถ่ายรูปแล้ว มาหลบฝนครับ มาหลบฝนใต้สะพานครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะวนไปทางโน้นนะครับ ไปซื้อของฝากมเหสีครับอะไรนะที่เป็นเส้นเล็กๆที่เขายำมัน อะไรแล้ว พี่พันชอบกินนะ ยำสาหร่าย เดี๋ยวไปหาที่จอดเรือ ไปซื้อยำสาหร่ายฝากมเหสีครับ ถึงแล้วครับ สะพานติณสูลานนท์ครับ ปลาครับพี่น้องขี่ปลากระโดดอยู่ในเรือครับเดี๋ยวจับปล่อยก่อนครับ นะปลาครับปลา ปลาครับขี่แล้วมันกระโดดเข้ามาในเรือครับ <laughs> ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลสงขลานะครับ ไปครับลูกไปครับไปครับไปบายครับ ที่พวกเราลงเรือเมื่อกี้ก็อยู่ทางโน้นนะครับอยู่ไปทางโน้นที่ผมชี้มือไปนะครับ ตัวจี๊ดครับ <laughs> สองคนครับวันนี้ลุย